สวัสดีค่ะ พบกับนางที่ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบนนะคะ ที่เก่าเวลาเดิมเลย วันนี้นางมีของสัมมนาคุณดีๆ มาแถมให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาตัดแว่นหรือมาใช้บริการที่นี่นะคะ ก็คือเครื่องล้างแว่นตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นระบบการล้างด้วยเครื่องอัลตราโซนิกตัวนี้จะให้ความละเอียดในการล้างมากๆเลยนะคะ เป็นแบบไซส์นี้พกพาแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ยังไงก็แวะมาหานางได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างทำความสะอาดง่ายๆเลยค่ะ ที่คลิปต่อไปได้เลยนะคะ วิธีง่ายๆให้ลูกค้านะคะ เติมน้ำเปล่าก่อนให้ท่วมนิดนึงนะคะ แล้วก็นำน้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ มาหยอดสักสองสามหยดใส่แว่นลงไปค่ะ เราก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลย ระบบเขาจะทำงานด้วยอัตโนมัตินะคะ เป็นระบบอัลตราโซนิกตรงนี้จะล้างละเอียดมากๆเลยค่ะ ตามซอกน็อตซอกอะไหล่แว่นลูกค้าใส่ปิ๊งแน่นอน ในเครื่องนะคะก็จะมีสามารถลูกค้าล้างคอนแทคเลนส์ได้ แล้วก็เอานำซากุไรอะค่ะ มาขันน็อตได้ตรงนี้จะเป็นแบบซากุไรมินินะคะสำหรับพกพา ขันตัวแว่นได้เลยค่ะ เวลาแว่นหลวมนะคะ ตรงนี้ก็มีแถมไปให้ด้วยคุ้มมากๆเลย เมื่อล้างแว่นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปิดค่ะนะคะนำแว่นนะคะเข้ามาล้างอีกครั้งหนึ่งนำทิชชู่ซับน้ำออกให้แห้ง แล้วก็ผ้าเช็ดไปในทางเดียวกัน นะคะ เมื่อใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดแค่นั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อย